สวัสดีครับ อันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การเดินทางไปต่างประเทศในเดือนพฤศจิกายนปี 2564 นะครับ ก็อย่างที่รู้กันก็คือประเทศไทยเนี่ยมันปิดล็อกดาวน์ไปนานพอสมควร แล้วพอมันเปิดใหม่เนี่ยทุกคนก็อยากไปต่างประเทศกัน แต่ว่า มันเตรียมตัวลำบากมากเลย ก็เดี๋ยวจะ โชว์ว่ามันต้องมีทำยังไงบ้างนะครับ ครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะแบ่งเป็น 5 ตอนนะครับ ตอนแรกจะเป็นเกี่ยวกับ ประเทศปลายทางที่จะเดินทางไป แล้วก็ตอนสองเป็นหาเที่ยวบิน ว่าจะยังไงนะครับ แล้วก็ตอนเดินทาง แล้วก็ก่อนกลับไทย และสุดท้ายคือทำ Thailand Pass เพื่อจะกลับเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ก็อันแรกเลยเนี่ย ประเทศปลายทางเนี่ย เราต้องเช็คก่อนว่า ประเทศเขามีความต้องการเอกสารอะไรบ้าง เพราะว่า บางประเทศเนี่ยจะมีการเช็คเรื่องวัคซีน ครับ บางประเทศก็จะมีจำกัดยี่ห้อจำกัดอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ต้องดูว่าเราฉีดได้ตรงตามที่เขาต้องการหรือเปล่า เพราะว่า บางประเทศเนี่ยถ้าเราไม่มีวัคซีนเนี่ยเขาก็ไม่ให้เราเข้า อันนี้ผมก็คือทำตัวอย่างมา2อันก็คือประเทศอเมริกากับประเทศสวิสนะครับ ถ้าเป็นประเทศสวิสเนี่ย ก็จะมีชนิดวัคซีนที่ได้กับไม่ได้ ประเทศอเมริกาเนี่ย เขาจะให้ติ๊กแค่ว่าเรา vaccinated หรือเปล่าแค่นั้นเอง fully vaccinated หรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีวัคซีนเลยอ่ะก็ยังติ๊กได้แล้วก็เข้าได้อยู่ดีนะครับ ที่ประเทศอเมริกา เดี๋ยวจะ ตัดรูปแล้วก็เอารูปไปใส่ให้ดูนะครับ แล้วก็ บางประเทศเนี่ยไม่ใช่แค่ใบรับรองวัคซีนก็เข้าได้นะครับ เพราะว่า ไอ้ อะไรแอปหมอพร้อมของประเทศไทยเราเนี่ย ไอ้หนังสือรับรองอ่ะ มีทุกอย่างภาษาอังกฤษหมดยกเว้นชื่อเรานะครับ ชื่อเราเป็นภาษาไทยอยู่ ต้องขอคือจะขอเอกสารที่มันเป็นภาษาอังกฤษมารับรองก็จะปลอดภัยกว่าตอนเดินทางนะครับ ไม่งั้น มันมีแค่บัตรประชาชนเลขบัตรประชาชนเราเนี่ยที่มันจะแมทช์กับ ชื่อในพาสปอร์ตเราได้ นะครับ และ พอดีมีพี่ที่ไปประเทศสวิสพอดีแล้วเขาเอาตัวอย่างมาให้ดูก็คือ ตอนที่ ไปสวิสเนี่ยมันจะมี ให้เราส่ง ไอ้หลักฐานการจองห้องพัก ไปกับหลักฐานวัคซีนไป พอหลักฐานวัคซีนเนี่ย แล้วเขาจะทำเอกสารรับรองมาให้ใช้เวลาประมาณ 7 วันนะครับ ซึ่ง อันนี้แล้วแต่ประเทศเลยต้องไปค้นหาข้อมูลเอาเองเดี๋ยวพาไปดูไอ้ภาพตัวอย่างดีกว่า อันนี้นะครับเป็นตัวอย่างเว็บไซต์ของประเทศสวิสเลือกภาษาอังกฤษแล้วกัน โอเคเขาจะแค่ให้เราไปติ๊กว่าเราอะ vaccinate แล้ว แล้วก็ test ว่า positive for COVID and vaccinated อะไรนะ คือเอาอันแรกดีกว่า เราไม่เป็น ครับ อ่ะ1โดสแล้วหรือว่า2โดสภายใน2ใน12เดือน อันนี้คือตัวอย่างของประเทศสวิสนะครับ โอเค ต่อมาก็เป็นการหาเที่ยวบินนะครับ หาเที่ยวบินเนี่ย มันก็เหมือนการจองเที่ยวบินธรรมดา แต่ว่ามันจะพิเศษกว่าตรงที่ว่าแค่ เราต้องเช็คว่าเครื่องบินสายการบินที่เราจะขึ้นเนี่ย เขาต้องใช้อะไรบ้าง แล้วก็ <coughs> บางสายการบินนะครับ ต้องใช้เอกสาร Fit to Fly บางสายการบินใช้แค่ RT PCR บางสายการบินใช้แค่ผลตรวจ เพราะฉะนั้น ATK ก็ได้ ก็ สายการบินที่ผมเลือกมาเนี่ย พอไปถามเขาแล้วเขาบอกว่าใช้แค่ผลตรวจ RT-PCR แต่มีพี่คนหนึ่งที่เขาเดินทางก่อนผม วันหนึ่งเนี่ยเขามีแค่ ATK ก็ได้เหมือนกัน ก็เลย แต่ถ้าเพื่อความปลอดภัยก็ตรวจ RT-PCR ไปด้วยก็ได้นะครับ แต่แล้วก็ ถ้าจะเอา Fit to Fly เนี่ยก็เพิ่มเงินอีกประมาณ 500 บาท แล้ว ไอ้ที่ตรวจโควิดเนี่ย ต้องทำยังไง ก็คือ ผมก็ไป Google หาที่ตรวจโควิดปกติเนี่ยครับ บางที่ก็ ปกติมันจะที่ประมาณ 2,500 ถึง 3,000 บาท แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนดังๆ ก็จะประมาณ 3-4 พันอะไรอย่างเงี้ย มีหลานที่เข้าโรงพยาบาลไป แล้วก็โดนจับบังคับตรวจ RT-PCR คิดไป 4,000 อันนั้นน่าจะเป็นฉุกเฉิน แล้วก็เป็น ประมาณแบบดึกๆด้วยก็เลยคิดแพงเข้าไปใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้าที่เอกชนที่เป็นแลบอะไรพวกเนี้ยมันก็มีที่ตรวจประมาณ 2,000 กว่าบาท ตอนแรกก็หาไม่เจอ แต่ว่าไป Google เจอแล้วก็ไปเจอเว็บไซต์ น่าจะเป็นเว็บไซต์เหมือนกับหาดีลของพวกคลินิกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะได้คลินิกได้ดีลที่ถูกหน่อย อ่ะ อันนี้ไหนๆก็ไหนๆละ ให้ดูเว็บไซต์ที่ผมจองเป็นเว็บไซต์นี้นะครับ hdmall.co.th อันนี้เราก็ไม่ได้โฆษณาให้เขาแต่ว่าจะบอกว่า เว็บไซต์อื่นมันแค่รวมสถานที่แล้วก็เบอร์โทรอะไรอย่างเงี้ย โทรไปที่ไหนก็ไม่ติดเลย แต่เว็บไซต์นี้มัน จองออนไลน์ได้เลย แล้วมันก็เป็นแบบ เหมือนกับเขาหน้า co คลินิกต่างๆ แล้วก็สามารถ search ตามสถานที่ที่ เราสะดวกได้ แล้วก็ ดูตามราคา เนี่ยอันนี้มี 9,950 ด้วยแต่ไม่รู้อยู่ที่ไหนนะครับ ผมก็จองที่มันใกล้เดินทางสะดวกที่สุด แล้วก็ประมาณ1,000กว่าบาท เพราะว่างานมันก็ แพงเกินไปเนี่ย ก็ไปลองเข้าไปดู อ่ะ กลับมาถึงข้อที่ 3 แล้วนะครับ ตอนเดินทางเนี่ย ก็ต้องเอาเอกสารทุกอย่างเลยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผลตรวจโควิด ใบรับรองการฉีดวัคซีนเนี่ย มาที่สนามบินเพื่อทำการเช็คอินนะครับ ถึงตอนโทรมาเขาบอกว่าไม่ดูหรอกผลตรวจโควิด ผลตรวจไอฉีดวัคซีนเนี่ย แต่พอมาถึงสนามบินจริงๆเขาบอกว่า <laughs> ขอดูหน่อย ก็ตื่นเต้นกันไป แต่ว่าเราเตรียมตัวมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็มีของที่จะยื่นให้เขาหมดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ปลายทางที่เราจะไปเนี่ย ตรงเคาน์เตอร์ที่เราเช็คอินเนี่ย เขาจะมีให้เราทำประมาณ 3-4 อย่าง เดี๋ยวไปดูว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ นี่ อันนี้แอบถ่ายรูปมาเร็วๆ อันแรกเลยเนี่ย เป็นแบบฟอร์มที่บอกว่า ยอมรับความเสี่ยงว่าถ้าสมมุติ เราไปถึงแล้วเนี่ย เขาไม่ให้เราเข้าประเทศเนี่ย เราก็ต้องยอมจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินบินกลับนะครับ ก็ ปกติถ้าไม่ อันนี้นะครับ ใบใหญ่ๆ ขวามือ ถ้าเราตอบคำถามเขาได้ หมดว่าเราแบบไม่มีความเสี่ยง แล้วก็เราฉีดวัคซีนมาเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเข้าได้ แต่ถ้าแบบ ไปถึงแล้วบอกว่า เอ้ย แบบติดไม่ติดไม่รู้ ตรวจไม่ตรวจไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเข้าไม่ได้นะครับ ตอบอย่างมั่นใจแล้วชีวิตจะดีนะครับ แล้วก็มีกระดาษอีกอันนึงที่เขาให้มาก็คือ <coughs> ตอนกลับเข้าไทยเนี่ย ต้องทำอะไรบ้าง ต้องเข้าเว็บไซต์พวกนี้ไปจอง Thailand Pass เนี่ย ไอ้ Thai Pass เนี่ยแหละ ซึ่งอันเนี้ยเตรียมไว้หมดแล้วตั้งแต่ก่อนเดินทางละ ไม่เป็นไร อ่ะ อีกนิดนึง ทางเคาน์เตอร์เนี่ย เขาจะมีอันนี้ปลายทางที่ผมจะเดินทางไปนะครับ เขาก็จะเอาเอกสารมาให้หมดเลยว่า ก่อนไปถึงสนามบินเนี่ยต้องกรอกอะไรบ้าง อันนี้เป็น QR code ให้กรอกเลยว่า ข้อมูลอะไรบ้าง ก็เป็นกรอกข้อมูลแค่ว่าชื่ออะไรที่พักที่ไหน เบอร์โทรศัพท์ติดต่อยังไง แล้วก็ ฉีดวัคซีนหรือยัง อันนี้นะครับ เป็นโควิดไหม หรือไม่เป็น แล้วก็มีข้อเอกสารอื่นอีก ไปดู เอกสาร เหมือนกับว่าคนที่จะเข้าเป็น disclosure สำหรับคนที่จะเข้าประเทศ อเมริกานะครับ เป็นเอกสารของไอ้ CDC ให้ดูเล่นๆ มันก็ อันเนี้ยกรอกง่ายมากเลย มันติ๊กแค่ว่า ฉีดเรียบร้อยแล้ว ถ้ายังไม่ฉีดก็ติ๊กข้อนี้ ถ้าเคยเป็นแล้ว ก็ฉีดอันนี้อะไรอย่างนี้ หรือว่าแบบ ได้รับใบรับรองจากหมอว่าเราไม่สามารถตรวจโควิดได้อะไรอย่างเงี้ย ครับ อันนี้คือ 1 ฉีด 2 เป็น negative นะครับ ขยายใหญ่หน่อยดีกว่า ก็ถ้าคนปกติแล้วคิดว่าเข้าได้ประเทศแน่นอนก็คือติ๊กอันนี้ไปเลย แล้วถ้าเดินพร้อมกับคนอื่นๆ เดินทางพร้อมกับคนอื่นๆเนี่ยก็ใส่ชื่อ คนที่2คนที่3ไปตรงนี้มั้ง แล้วก็ติ๊กให้ว่าแบบรับรองด้วยกัน แล้วก็มันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เหมือนกับคนที่ ได้รับไอ้ เขาเรียกอะไรเหมือน เป็น Presidential Proclamation อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร ผมว่าเดาแค่แบบเหมือนเป็นประกันของภายในประเทศอเมริกา ก็เลยไม่ได้ติ๊ก section 2 นี้ไปนะครับ ก็เดี๋ยว อันนี้เราต้องเอาไปให้พอดีอันนี้ไป transit ที่ กลางทางก่อน ก่อนที่จะ ขึ้นเครื่องบินไปปลายทางเนี่ย เราก็ต้องมาส่งอันนี้ให้เขานะครับ ไม่มีอะไร อ่ะ มาดูอันนี้ก่อนกลับไทยต้องเตรียมอะไร อันนี้สำคัญมากๆเลย เพราะว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะไปใส่ ที่ต้องการสำหรับ มาที่ Thailand Pass นะครับ ก็คือ ต้องไปตรวจ RT-PCR 72 ชั่วโมง ก่อนที่จะบินกลับนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องไปหาเลยว่าประเทศที่เราจะไปเนี่ย เขาตรวจได้ที่ไหนบ้าง แล้วก็ใช้เวลาเท่าไหร่ในการออกผล ซึ่งปกติมันก็ภายใน 1 วันนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นวันเดียวกัน หรือว่าได้วันรุ่งขึ้นเวลาเดียวกับที่เราไปตรวจ หรือว่า ยังไงเราต้องเช็คให้ดีๆ เพราะว่า ถ้าตรวจไม่ทันแล้วเราก็กลับประเทศเราไม่ได้นะครับ โดนไม่ให้กลับประเทศนะครับ อย่างที่2ที่ต้องเตรียมก่อนกลับไทยเนี่ยก็คือจองโรงแรม สำหรับคนที่ ไอ้ไทยพาสมันจะมีหลายแบบแบบที่กลับมาจากประเทศที่เขาไม่ต้องกักตัวครับ ยังไงเราก็ต้องจองโรงแรมอยู่ดี 1 คืน เพื่อรอผลตรวจ RT-PCR ตอนกลับไทย อ่ะนี่มั่วไปละ เขียนใหม่เขียนใหม่ 1 คืน ก็คือนอคืน และ 1 คืนเนี่ย ไม่ใช่จองแค่โรงแรมอย่างเดียวนะครับ ต้องจองบวก option เสริมไป 1 คือรถ รับส่ง สนามบิน บวกกับอะไร ตรวจ RT-PCR อีกรอบหนึ่ง อันเนี้ยคือตรวจที่ไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเรากลับมาปุ๊บเนี่ย โรงแรมที่ผมจองไปเนี่ย มันจะมีแพ็กเกจที่ว่าไปรับที่สนามบิน แล้วก็พาไปที่โรงแรม แล้วก็ ตรวจ RT-PCR แล้วก็ไปนอนที่โรงแรม แล้วนอนที่โรงแรมเนี่ย ก็ต้องรอเวลาว่าผลตรวจออกเมื่อไหร่ถึงจะออกมาได้นะครับ แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการตรวจ 2 แบบ ที่เขาเอามาขายเราแพ็กเกจนะครับ ไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไง แต่ว่าคือมันต่างกันอยู่แล้วแหละ แบบถูกประมาณ 1,200 บาท ผลตรวจ 12-24 ชั่วโมง แบบแพง 3,900 บาท ผลตรวจ เขาเขียนว่า 5-6 ชั่วโมงมั้ง ซึ่งก็ไม่รู้ทำไมมันนานขนาดนี้ เพราะว่า ไอ้ อะไรอะ บางที่มันก็ตรวจชั่วโมงเดียวก็ได้แล้วอะ แต่อันนี้กลายเป็นว่า Express ยัง 5-6 ชั่วโมงอยู่ ไม่เป็นไร ก็ถือว่ากลับมานอนพัก ที่โรงแรมคืนหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะออกมาจาก ที่กักตัวแล้วก็กลับไปสู่ประเทศไทยได้ ก็อันนี้คือ เราก็เอาทั้ง ผลตรวจ แต่ผลการจองโรงแรม QR code แล้วก็ โอเค อ่ะ สุดท้าย การทำไทยพาสนี่ต้องใช้อะไรบ้าง 1 ไอประวัติการฉีดวัคซีนเรา ก็คือไปแคปหน้าจอมาจากหมอชนะนะครับ ทั้งหน้าจอที่บอกว่าฉีดไปแล้วเมื่อไหร่ กับหน้าจอที่เป็น QR code โอ้อ่านไม่ออกเลย ลายมือ อย่างที่สองที่ต้องใช้นะครับ ก็คือ ไอเลขการจองโรงแรม ต้องใช้รหัสนะครับ บวก QR code ใช่ปะ ไม่ใช่ จำไม่ได้ละ <laughs> ใช้ screenshot หรือรูป ที่เราจองนะครับ บวกไอ้ reservation number ครับ มีอะไรอีกนะ ไม่มีแล้วมั้ง แค่นี้แหละ ใช้แค่ข้อมูลแค่นี้ ตอนแรกก็โดนคนขู่ว่า เอ้ย รอนาน รอนาน แต่พอไปทำจริงๆนะครับ มันก็ใช้แค่ ประมาณ 4-5 ชั่วโมงเนี่ย เขาก็ส่งเมลกลับมาแล้ว approve มาได้แล้ว ก็ อันนี้ เตรียมตัวแค่เนี้ยก็จะไปต่างประเทศแล้วกลับมาไทยได้อย่างปลอดภัยนะครับ ก็เดี๋ยวตอนต่อไปจะทำให้ดูว่ากลับมาเป็นยังไง อันนี้กำลังจะออกไปละ แค่นี้นะครับ